สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็
ชื่ออะไรนะ
มาอยู่กับเราช่องบ้านคำน้องภูเบศนะคะ ก็มาดูนะคะ วัด อของ
ฟ้า
ในหลวงรอสิบนะคะ
ลูกา
นี่นะคะ ก็เป็น
ควันติดคนเลย
วัดนะคะ
ขาดไม่ได้เลยนะร้านขนมใช่ค่ะคุณแม่ขาดไม่ได้ค่ะร้านขนมไปหาซื้อขนมก่อนที่นะ
มหาธาตุวชิระมงคลนะคะ นี่
ร้อนไหมคะ
เย่อะไรแล้ว
อากาศดีไหมหนูปอไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนนะคะอากาศดีมาก
น้องน้อง น้องก็ใส่เยอะ
ชุดมันเทไปข้างหนึ่งแล้วน่ะหนูดึงทำไมลูก
ดึงลงเลย
หนูดึงชุดทำไมลูกชุดหรอ
อย่าดึงครับ อย่าดึง
อย่าดึงลูกรอรอไปซื้อขนม
รอนะครับน้อง
แต่งตัวหล่อ
วัดสวยมากใช่ค่ะวัดสวยมาก
ไปใจตัวถ่ายรูป
ๆนี่นะคะวัดสวยมาก
เดี๋ยวจะพาน้องไปตรงนู้นนะคะ
ไปบริจาค
เรายังเดินไม่ทั่วนั่นเจดีนะคะ สีทองทองนั้นเจดีนะคะ
เอาไอ้นู่น
เจดีเขาสูงมากใหญ่ด้วย
ตามที่ข้างหน้า สั่งจากหน้าเลย
เลย ชุดเอียงไปเอียงมาเอา
ลูกค้า
สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องไป
เอาไปเลยครับน้องควาน
มาเตือน
แม่คะจะตกใจไหมเป๊ รอดูนะพี่จอย พาไปซื้อขนมก่อนแล้ววันตกใจนะคะ
ไป
วันนี้ก็ต้องกินนมกินกล้วย
นี่นะคะ วัดสวยมากๆเลยนะคะ เรายังเดินดูไม่ทั่วนะคะ
ร้านขายของอยู่ไหน
ร้านขนมอยู่ไหนไกด์ไกด์อย่าพา
ไม่ร้านร้านขนมอ่ะ
พาหลงทางไม่มีไกด์เราอ่ะ
ร้านขายขนมอ่ะ
นี่ไง
โอ้ตัวจะ
ไปหลุดแล้วนะเอาขึ้น
กลับพรุ่งนี้ตอนเย็นค่ะ ค่ะ
ดูนะคะ ข้างในวัดสวยมากๆ
วัดน่าอยู่สวยค่ะ น้องจะร้องหาแม่ไหมไม่ร้องหาแม่นะคะวัดน่าอยู่สวยค่ะวัดสวยค่ะ
นี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
รับรองในการท่องเที่ยวนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่วิทูลมากเลยนะคะหลานดีใจสุดๆเลยนะคะว่าที่เดียวนะคะ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
เลยครับ
ครับครับผมบน
ครับผมแล้วเบสครับผม
คนเก่งคนเก่งเร็ว
บน ครับ
ครับ
ครับ ครับ เสียงด้วย
เอ
เออครับเสียงดังๆเออ
วัดใหญ่เดินรับรองถ้าหลุดมานะพี่เตยพี่เตยหาน้องไม่เจอ
ไปซื้อขนมอยู่ร้านค้านี่
พาไปซื้อขนมค่ะ
ไปเลยบอกบอกแม่ค้าว่าคิดที่หลวงพ่อ
โอปอไปทะเล
เอา
ครั้งแรกหรือเปล่าใช่น้องจอย
น้องเคยไปทะเลเหรอ
ไม่เคยมาเลยนะคะ วันนี้พรุ่งนี้จะไปเที่ยวไปเที่ยวไปไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม
พรุ่งนี้วันเสาร์
หยุด มาไหมไปไหม
แล้วแล้วกลับมาที่นี่ไหม
มาสิ
น้องอ้วนต้องพูดไทยนะพี่ฟังใต้ไม่ออก
มาอยู่นานไหมไม่นานนะคะก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนลูกก็กลับพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ
พี่ฟังใต้ไม่ออกนะ น้องต้องพูดไทยนะ
คนเก่งเก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ลูกแม่เก่งนะคะโอ้ยพี่เต้ยชุดเท่อีกแล้วลูก
<laughs> ชุด ไงครับ
มามา
ลูกแม่แม่เก่งนะคะ ดูนะคะ ลูกแม่แม่นะคะ หล่อด้วยเก่งด้วยนะคะ
ไป
โอ้ย โอ้ย เชียร์เพื่อนกองเชียร์ภูเบศ
บาย
น้องอยู่ที่นี่ก็มีความสุข
นี่บอกแม่
ใช่
วันอาทิตย์มา
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ครับผ
ครับผมก่อนเร็วครับผม
ม
ครับโอ้ครับครับ
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวแม่หาขนมให้เอาไวตามิลพี่เต้ย
นี่นะคะ หน้าวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองไปก็เห็นเจดีย์เลย <laughs> เจดีย์สวยมากนะคะ สูงมากนะคะ เนี่ยนะคะ วัดมหาธาตุวชิรมงคลนะคะ ก็วัดบางโทงนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็มีโอกาสได้มาครั้งแรกนะคะ ก็แบบดีใจมากนะคะ สวยมากนะคะ
บน บนดิ บน
อืม กินนม กินนม
บนดิ
อืม นะคะ น่ารักมาก
ภูเบศ
ยอดเลย